เอาชื่อที่ไหน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณนัทครับ เอ้ยอย่าเพิ่ง ก็อยู่กับผมครับ ตัวเดิมครับ ก็MR.Mercer ก็อยู่กับเพื่อนผมครับ คุณนัทครับ
ครับ ครับสวัสดี
แนะนำตัวหน่อย
ฮัลโหลสวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ และคนที่มาเยี่ยมชม
ยีเค
channel ของคุณเมอร์เซอร์ด้วยนะครับ
โอเค ก็ทีมงานด้วยล่ะ คุณนัทครับ
ครับ
วันนี้เราอยู่ช่วงเชียอะไรนี่แหละ เราจะมีคำถามมาถามคุณครับ
ครับผม
ผมในฐานะที่คุณเป็นคนในวงโยธวาทิตนะครับ ผมอยากจะถามคุณว่ากองอะไรไว้ตีกับชิงครับ
ว่า กองอะไรไว้ตีกับกิ่งนะครับกองยาวครับ
ผิดครับ
กองอะไรครับ
กองทอม
ก็ กองทองไว้ตีกับกิ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสุดยอดเฮ้ยชอบอ่ะ
ผมมีคำถาม
กองทองไว้ตีกับกิ่ง
<laughs>
สุดยอดโอ้โห
ผมมีคำถามนะครับคุณนัท
ครับผม
อะไรวะ
อ้าว
กอง
ไม่รู้ ฮะ
อะไรนะ ทำไมกองถึงเป็นผู้ชาย
เพราะว่า ทำไมกองถึงเป็นผู้ชายเหรอ เพราะว่าไม่รู้ครับ
มีกระเดือก
โอ้โห สุดยอดครับ
คุณนักดนตรีคุณยังไม่รู้เลยเนี่ยโอ้โห
โอ้โหมีกระเดือก ครับคือโชค
คุณนัทครับ
ครับผม
อันอะไรวงดนตรีในอะไรในโลกนี้ไม่สามารถเล่นได้ครับ
วงดนตรีที่เลิกทำไปแล้วครับ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมครับ
วงปี่พาทย์
อ๋ออ๋อ อืม พลาด
แนวโอ้โหผมสะ เอาเครื่องดนตรีนานาไหมคุณคำเอ้ยผมมีคำถามดนตรีกับคุณมาเยอะเลยเนี่ยมาอีกคำถามหนึ่งถ้าคุณตอบไม่ได้เนี่ยคุณก็ไม่รู้จะทำไงละ
ไม่รู้จะทำไงละ
เครื่องดนตรีอะไรเห็นแล้วมีอารมณ์อยากจะอึบ
อ๋อ อันนี้นะ แซกเซ็กโซโฟนครับ
ไม่ใช่เลยครับนั่นมันแซกโซโฟน
อะไรครับ อะไรครับ
ซออู
โอ้โหโอ้ โห
โอ้ อะไรประมาณเนี้ครับ
ครับอย่าว่างนั่นเลยครับ อยากรู้ว่าปีนี้ดนตรีจะได้เกรดเท่าไหร่ครับ อย่าว่าเลยผมดูวงโยแล้วจะคิดว่า
อ่ะมา
โอเค อยากจะรู้เหมือนกันว่าเกรดปีนี้จะได้เท่าไหร่ ไม่ได้สอนอะไรเลย
มามา มามาอันเนี้ยคุณตีกลองใช่ไหมครับ
ครับ
กลองเป็นลูกของใครครับ
กองเป็นลูกของ ไม่รู้ครับ
ปลาทูครับ
อะไรนะ
ปลาทูครับ
ทำไมครับปะทูแม่กอง
ปลาทูแม่กลอง
เจ๋งว่ะ เฮ้ยสุดยอดครับปัสนะครับแม่กอง
โอ้ เอา ผมแนะนำครับเอาไปเล่นกับเพื่อนนะครับเล่นกับคนอื่นแต่วันโดนตีนะครับ
ครับผมจำไม่ได้หรอกครับที่คุณเล่นมาทั้งหมดเนี่ย มันเยอะเกินไปครับ
ปูอะไรไม่มีขาครับ
ปูนาขาเกครับ
ผิดครับ
ปูอะไรครับ
ปูตัวผู้ครับ ครับ
ทำไมครับมันพูดครับอย่างเดียวมันไม่พูดขา
ไม่ใช่ครับ
ทำไมเหรอครับ
อืม
ฮะ
ปลาปลาอะไรครูโกรธครับ
ปลา ไม่รู้ครับ
ปลาหินใส่หัวครู
ฮะ ไอ ปลาหินใส่หัว
เฮ้ยมึงโกรธไหม
งงอ่ะ ก็โกรธเด้ปลาหินใส่หัว หัวแตกด้วยเผลอๆ
หัวแตก ปูอะไรมีหกขาครับอันนี้คำถามเบสิกมากครับ
ปูอะไรครับปูสองตัวครับ
ผิดครับ
ปูอะไรครับ
ปูเสือนอนกันสามคนครับ
โอ้ โอ้โห
โอ้คำถามเบสิกเลยนะเว้ย
ปูเสื่อนอนกันสองคน
คุณนัทครับอันนี้เป็นความรู้เรื่องคอมครับ
ครับ
คุณเคยคอมอืดไหมครับ
เคยครับ
คอมอืดหรือเปล่าครับว่าทำไมถึงจะใจหายครับ
เข้าโปรแกรมฟาสเตอร์ครับ
ไม่ใช่ครับมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นครับ
อะไรครับ ครับ
ซื้ออีโนมาสิครับ
อ๋อแล้วก็เทใส่คอมเลย
ใช่
ไอ ที่โนมาไม่ให้คอมอืดเฮ้ยน่าลองว่ะ นี่ขนาดเล่นเฟซบุ๊กยังอืดเลย เฮ้ยต้องลองนะ
เออผมเคยถามคำถามนี้คุณมาก่อนนะ
เดี๋ยว
เว็บอะไรในโลกนี้เด็กแว้นเยอะที่สุดในโลก
อะไรนะประเทศไทย
ไม่เว็บอะไรเด็กแว้นเยอะที่สุด
เว็บอะไรไม่รู้ครับเว็บแต่งรถ
บิด
เว็บบิด
บิดทอเรียล
โอ้ เว็บบิดเว็บบิดนะ เข้าเว็บแล้วบิดเลยมุ่งหายเลย ปะโถยังจะเล่นเนาะเว็บบิดก็เอา ลามยังเด็กแว้นเลย
รู้เปล่าครับว่า ก่อนคอมเราแฮงก์อ่ะเราต้องทำยังไงครับ
ต้อง ก่อนเขาเราแห้งโลกต้องทำยังไง โลกต้อง เอาระเบิดนิวเคลียร์ล้างโลกครับ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมครับ
ก่อนคอมแฮงก์ต้องตากครับ
ก่อนคอมแห้งต้องตาก
แฮงแฮง
ก่อนคอมแห้ง
แฮงไม่ใช่แห้งไอสัตว์
ทำไมถึงต้องตากครับ
ก็แฮงไง ไม่ใช่จะแค่กูเลยไอสัตว์
แห้ง
มาอันนี้คีย์บอร์ดมาผมเห็นคุณซื้อคีย์บอร์ดมาใหม่เมื่อปีก่อนใช่ป่ะครับ
ครับ ครับ
มาผมก็ซื้อคีย์บอร์ดมาใหม่เหมือนกันแต่มันไม่เกี่ยวเลยเรื่องการซื้อครับ
ทำไม ทำไมครับ
มาขอให้ข่าวคีย์บอร์ดมาปุ่มอะไรในคีย์บอร์ดเร็วและแรง
Enter ครับ
ผิดครับ
ปุ่มอะไรครับ
F1 ไป ไป
โอ้
ไปมัน
ย ไปต่อแก อะไรของแกเนี่ย
จะเลิกคลิปได้ยังครับจะเลิกคลิปได้ยัง
F1 เหรอเดี๋ยวขี่ F1 แรง
ปุ่มอะไรเต้าเหม็นซื่อ
อะไรนะ
ปุ่มอะไรเอ่ยถ้าเอ้ยมึงไม่ใช่คนชอบดูเกาหลีไม่เอาไม่เอาไม่เอา
มา งง
แป๊บแป๊บแป๊บขอตัดคลิปก่อนมุกตัน คุณนัทครับ
ครับ
คุณคงจะเคยเห็นเสือใช่ไหมครับ
เสือ
เสือลายผ้ากองและสิงโตจะลายอะไรครับ
ลายฟาดกองสิงโต ลายสุดครับ
ไลออนครับ
ไอ้ป๊อบ ไม่แก
ผมเอ้ย
เองได้หมดนะ
คุณนัทครับ
เออ
<laughs> โอ้โหทำเสียงเข้มเลยนี่ คุณเป็นนักดนตรีครับอันนี้เป็นกับสัตว์โลกเลยครับ
อะไรนะนักดนตรีเกี่ยวอะไรกับสัตว์โลกครับ
งูอะไรเก่งกองครับ
ไม่รู้ครับ
เฮ้ยเปลี่ยนคำถามเอ้ยขอโทษครับขอโทษครับเมื่อกี้มันเป็นเฉลยไอ้สัตว์
ครับ อ้าวเหรอ
สัตว์อะไรเล่นดนตรีเก่งที่สุดคำตอบคือต้องเป็นงูเก่งกอง
อืมอืม อืม งูเก่งกอง ฮัลโหล งูเก่งกอง
ขอโทษครับขอโทษครับผมจะไม่เล่นอีกแล้วครับ มาเอามาพูดถึงเรื่องละครกันบ้างดีกว่าครับ
ครับครับเอาไว้งั้นแหละ ละครเรื่องอะไรครับ
ละครอะไรในโลกนี้ครับตีกลองเก่งที่สุดครับ
ละครเรื่องไอ้นั่นที่มันเป็นกระต่ายตีกลองครับ
ไม่ใช่ครับ
ทำไมครับ
ใบให้ครับละครช่องสามครับ
เรื่องอะไรครับ
สามีตีครอง
ตีตา อ้าวสามีตีกลอง เดี๋ยวจะเจอสามีตีตา
ที่เอาแล้วยายครับ
นะ
ยายนะครับ
ก็จะกลายเป็นภรรยาตียายครับ เล่นเล่น
โอ้ ยังจะกล้าเล่นอีกเนาะ
ก็ต้องเข้าใจว่าตัวยาย
คุณนัทครับคุณนัทครับ
ครับ
คุณลองเอาเมาส์มาครับจับเมาส์ครับ
ครับ กับเมาส์
โดนเมาส์
โดนแฉเลยทีเดียวนะฮะ ต้องเข้าใจ
โดนเมาส์
แกโดนเมาส์โดนเมาส์โดนเมาส์ โดนเมาส์มอยกันแบบว่า
จบคลิปยังจะจบคลิปยังฮะ
ก็
ไม่ใช่โอ้ยมึงเลือกจะจบคลิปยังแล้วจะปวดหัวต่อ
ก็นะ ก็น่าจะจบก็อาจจะดีครับเพราะว่าไม่ไหวแล้ว
ยังไม่ไหวแล้ว
งงนะครับ
งงปวดหัวใช่ไหม
ยอด นี่ไอ ชอบคำถามนี้สุดแล้วอะไรนะ อะไรนะประตูไม่กอง
อ๋อปลาทูแม่กอง
รอซะแบบ งง
สตันเลยใช่ไหม
ไม่แน่ใจ
เออ
ฮะ
นี่ ยังไม่จบดีกว่า
อ้าว
<laughs>
มีอะไรว่ามา พูดไหน
อุ้ยเฟซบุ๊กคุณนะครับปิดได้ครับ <laughs> คุณชอบกิน คุณไม่ชอบกินอาหารเวลาไหนมากมากสุดครับ
ไม่ชอบกินอาหารเวลาเช้าครับ
ทำไมครับ
มันจะอ้วกครับมันรู้สึกแปลกๆครับ
อ๋อ
ทำไมล่ะครับ
ผมรอครับว่าผมไม่ชอบกินอาหารเวลาไหน
เวลา เที่ยงครับ
ถูกต้องครับรู้ว่าทำไมครับ
ทำไมครับ
อาหารว่าง มันไม่อิ่ม
อาหารว่างเหรอ โอ้
<laughs>
ว่างอย่างนี้เอง ต้องเข้าใจว่าคนเรา
คุณนัทครับ
ครับ
คุณรู้หรือเปล่าครับว่าอะไรอะไรเอ่ยที่เรากินกันเนี่ยแม่งเป็นเส้นๆเนี่ยและแม่งอะไรสามารถทำให้เราแบบคลายเนื้อคลายตัวได้แล้วสบายด้วยครับ
คลายเส้นเหรอครับ
ไม่ใช่ครับ
อะไร อะไรฮะ สีเขียว
ยอมไหมครับ ยอมไหมครับ
ยอมครับ ยอมครับผม
คำตอบคือ สปาเกตตี
คือ โอ้โหสปาทำให้เราคลายเส้นได้ด้วยสปาเกตตี้นี่เอง โอ้โห
คุณนัทครับ
อย่างนี้รอดก็แบบครับผม
ถ้าคุณดวงซวยคุณควรจะกินอะไรมากที่สุดครับ
กินเก๊กฮวยครับ
ไม่ใช่ครับ
กินอะไรครับ
แดกราบ
เป็นโชคลาภจะได้เข้ามาในชีวิตนะฮะ บ้า แต่ยังจะเล่นนะ เล่นยังของจริง
รู้ป่ะครับว่าหมูอะไรในโลกนี้กระโดดเก่งที่สุดในโลก
หมูหรือหมูครับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ แล้วหนูหรือหมูครับ
เอ้ยไม่หมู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 ไอ้เหี้ย
หมูใช่ไหมครับ
หมูหมู
หมูกระโดด
ไม่ใช่ครับ
หมูจำ
ไม่ใช่ครับ
ยอมครับ
หมูพงเทพกระโดดชำนาญ แม่มาโหใครมาหรือไป ทำอะไรลูกแข็งแข็งเจอตึงตึงตึงเจอตึงตึง
เอามาให้จบทั้งเพลงเลย
<laughs> กูร้องได้แค่เนี้ย
เพลงกันเล่นเนาะ
อืม
เป็นได้หมดนะฮะเข้าใจว่าคนเรา เกิดมามีครั้งเดียว
อืม เกิดมามีครั้งเดียว
หาให้คุ้มเว้ย
ก็ใช้ ก็ใช้มันให้พอเพื่อชีวิต
โซ่
ติดต่อขอแค่เศษสตังค์เติมน้ำมันให้ อะไรวะ ทุยพอเถอะ ไอ้เหี้ยปวดหัววะ ขนาดเล่นเองปวดหัวเลยเนี่ยจบคลิปยังเนี่ย
จบได้แล้วนะ
รวมๆมานี่แม่งก็10 นาทีแล้วนะ
ต้องเข้าใจ มันอาจจะใช้เวลาร่วม3 ปี 8 เดือน 65 วัน 1,000 ชั่วโมง
ถุย
2,909 ล้านนาทีแล้วก็อีกสักแสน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 ล้านนาที
ผม เอาอีกคำถาม
วินาที
ผมเอาอีกหลายคำถามมา
ครับ ครับ
ผมจะให้คุณเจอกับเพื่อนผมครับนั่นคือเขาชื่อว่ามิสเตอร์บ๊อบบี้ครับ
นี่เจออะไรนะครับ
มิสเตอร์บ๊อบบี้ครับ
ไหนครับ
เขาสามารถ พูดเสียงที่ว่าไม่มีใครในโลกนี้พูดได้ครับ
เสียงอะไรครับ
I am Bobby ครับ
ไหนยังบอก
ผมไปเรียกบ๊อบบี้มาก่อนครับใน
ครับ
Facebook ครับ บ๊อบบี้ เป็นคนหามึงว่ะ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมมาผมให้บ๊อบบี้คุยกัน
อ้าวจะคุยอะไรกันวะน่ะ
ออเทนา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ฮัลโหล
สวัสดีครับ
เฮ้ย
ผมชื่อมิสเตอร์บ๊อบบี้
โอ้โห คุณนี่เป็นคุณเป็นใคร
ผมเป็นมนุษย์จากดาวเอ็กซ์ตร้าไวโอเลตรังสี
ฮัลโหล
จากดาวแกมมา
ไหนคุณลองพูดใหม่สิครับ คุณมาจากไหนนะครับ
ไม่จำไม่ได้ครับ
<laughs> เป็นแม่
ผมมาจากดาวอุลตร้ารังสีไวโอเลตเอ็กซ์ตร้า
ต้องเป็นรังสิ
คูครับ
คุณลองพูดใหม่สิครับ
คอครับตอนนี้คุณอยู่โดนตีนครับ
โอ้โห
คุณรู้ป่ะครับ ว่าตอนเนี้ย คุณตายไปนานแล้ว
ผมยังไม่ตายครับ
โทษครับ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 
คุณ
ผมมีเพื่อนอีกหนึ่งคนนะที่จะมาให้แนะนำครับ
ใครครับ
เขาชื่อว่า I am the robot
ว่า ผมไม่รู้
ผมไปเรียกมาก่อนนะครับเฮ้ยโรบอท
ครับผม โอเคครับ
มาครับ I am the robot
<laughs>
Robot
เสียง
Robot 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 โจโตโตโต robot robot
ให้เสียง
ผมมาจากดาวแสนไกล ซึ่งมาจากที่เดียวกับคุณเด็กอุดมเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว เสียงฮาว่ะ คุณมีเพื่อนคนอื่นอีกไหมครับ
อันนี้คือผมเป็นเพื่อนของมิสเตอร์บ๊อบบี้ครับ
อ๋อครับแล้วคุณมีเพื่อนคนอื่นอีกไหมครับไปช่วยไปตามมาทีครับ
อ๋อมีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วมันไอ้อีกหนึ่งตัวมันสามารถพูดกับคุณได้ด้วยนะครับ
ครับผมลองไปตามมาสิ
มันชื่อว่าไอ้อะไรนะคาฟิต
ครับฟิต
เฮ้ยมันชื่อโปรแกรมนี่วะไม่ช่างแม่งเถอะ
เราจะตามมา เห่าไม่หยุดเลยนะ หมาลองพูดเสียงคนได้ไหมเนี่ย ฮะ งง
สวัสดีค่ะ
พอเลยครับ ผมเริ่มงงกับม้าของคุณแล้ว
โอเคเมื่อกี้ก็เป็นแค่โปรแกรมนะ
โอ้โห จริงบอทแบบเต็ม
สำหรับใครที่อยากจะเอาครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นโปรแกรมแบบเมื่อกี้ครับก็สามารถไปดาวน์โหลดที่ใต้ล่าง description ได้เลยนะครับเราไม่เคยงกโปรแกรมครับ
เพื่อผม และผม แต่เราก็โหลดเปลี่ยนมาใช่ไหมครับ
ฮะ
เรา ไปเอาโปรแกรมนี้จากไหนครับ
เอาโปรแกรมนี้มาจากไหนก็มาจาก YouTube ครับ
อื้อหือ ยอด ไม่ใช่คุณบอดที่
ผมดูแล้ว ถ้าผมจำไม่ได้ว่าเว็บมันหายหรือเปล่าถ้ามันยังไม่หายก็เอามาให้ได้ ถ้าหายก็
ก็โชคดีไป
ช่างแม่งครับ
ก็โชคดีไปนะครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ครับพวกเราสองตัวสองคนก็ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ครับ
สองคน
บอกสองคนไปแล้ว
ครับสวัสดีครับ ฮัลโหล
แต่ทางคลิปหน้าคลิปอื่นจะมีผมหรือไอ้นัทอยู่หรือเปล่าก็ไปตามดูครับอย่าลืมดูอีกคลิปหนึ่งด้วยนะอัดคู่กันอยู่อะไรพีบีป่ะ
อย่าลืมก ดสับตะไคร้สับกระเทียมสับหัวหอมสับทุกอย่างสับมา รวมมาให้หมดเลยนะครับ
โอ้อะเอาไปเต็มๆเลยเพื่อน
เดี๋ยว
ตีน
อ๋อฮะอันนี้วันนี้อันนี้เย็นเย็น
วันนี้ครับเราจะจบไปกับคลิปไม่ต้องไอสัตว์พอละ ไปบานแจ้ครับเล่นรีโมทครับ